ไหนไหนตัวไหนเขียนเลขเป็นไหมเนี่ยเอาเลขหยังเนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบ่เนี่ยเอาแมวเพิ่นว่าน้องเกลจับให้ตาเด้อ
เขียนเลข จ้า
จับอู้ยนั่นจ้าแล้ว
รู้จักว่าแต่ว่า
อ่ะเพิ่นกำลังหัดเว้าถ้าพาเพิ่นอ่ะจ้าอีกแล้วน้องเกลจะจับให้ไหม
จ้า จับบ่ลูก
จับ
จับบ่ลูก
จับง
โอู้
ถูกไหมอืมบาทเนี่ยเอาพี่น้อง
โอ้ บัดเนี่ย
อ่ะสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอ่าสวัสดีจ้าเบ้
สวัสดีค่ะ คุณละกลมมอง
ย <laughs> เอาจะขวบแล้ว
ขวบห้าเดือนจ้า
ขวบห้าเดือนเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าได้อิหยัง
กำลังเว้าแล้วจ้าเริ่มเว้า
กำลังหัดเว้า
เริ่มเว้าแล้ว
อืมแต่ก่อนนี่ได้ข่าวว่าน้องเกลนี่ให้เลขถูกให้จั่งใดก็
จับ เขียนเลขให้จับจ้า
อืมเขียนเขียนเขียนเลขใส่กระดาษ
แม่นก็ให้จับ
ม้วนๆให้เพิ่นจับ
แม่นจ้า
ถูกจักงวดตอน
มันเคยถูกนำเพิ่น ซื้อนำเพิ่นนั่นงวดหนึ่ง แต่ว่าที่จับ เคยจับให้น่ะก็เข้าสองสามงวดอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
สองสามงวด
แต่ว่าซื้อนำครั้งหนึ่ง
อืมแต่ว่าบ่เชื่อเพิ่น
แม่นจ้ะ
ตอนนั้นเพิ่นจักขวบ
ประมาณเก้าเดือน ปีหนึ่งประมาณนี้แหละ
อืม ตอนนี้เว้าบ่ทันได้เป็นกำลังดื้อน้องเกล
จ้า
มื้อนี้จะจับตัวเลขให้ตาไหมเอ้า
จับบ่
เว้าเป็นบ่น้อบาดนี้
จับบ่ลูก
จับบ่
จับไข่บ่นั่นน่ะ
จับบ่เนี่ย
ขวบกับเท่าใดก็
ขวบห้าเดือนจ้ะ
ขวบห้าเดือนแต่ว่าเพิ่นกำลังสิหัดเว้าเนาะแต่ว่าหลังหลังจากนั้นเพิ่นเคยอั่นได้ได้ให้เพิ่นจับให้จักเทื่อบ่
บ่จ้า บ่ได้ให้จับจักเที่ย
อืม เพิ่นให้เพิ่นจับอยู่สองสามงวด
แม่นจ้ะ ก็มีเข้าแหน่บ่เข้าแหน่ แต่ว่าก็
แต่ว่าซื้อนำเพิ่นงวดเดียว
จ้า
ถูกบ่บัดนี้งวดนั้น
ถูก ถูกอยู่จ้าถูกของ
อืม
อั่น ออมสินกับ อั่น ไทยนี่ล่ะ รัฐบาลไทย
อืมแต่โดนแล้วเนาะแต่ตอนเพิ่นเก้าเก้าเดือน
จ้า ประมาณปีหนึ่งตอนนั้นคือสิปีหนึ่ง
เออนั่นล่ะ <laughs> เอาบัดนี้สิให้เอาละนั่นเพิ่นกำลังหัดเว้าว่าหยังเพิ่นก็สิว่านำเอาวันนี้ถูกไหม
รัดคอไปแล้วเนี่ย เอา เอาบ่ เอาบ่
ถูกไหม ถูกบ่
ถูก
ถูกบ่
ถูกหรือไม่ถูกเอาเว้าเบิ่ง
ถูกบ่
ถูกบ่ ถูกบ่
ถูกไหม
ถูกถูกจ้า
ถูก
ถูกเว้าค่อยๆเออเพิ่นหัวแต่หัดเว้าเนาะมื้อนี้บ่ให้เพิ่นเอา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 เพิ่นเล่นเล่นกล้องเด้บาดนี้
ว้า
เดี๋ยวถามใหม่ก่อน งวดนี้จะให้จับตาจะให้จับปิงปอง น้องเกลจับให้ตาเด้อ
จ้า
จับอู้ยนั่นจ้าแล้ว
รู้จักว่าแต่ว่า
อ้าวเพิ่นกำลังหัดเว้าถ้าพาเพิ่นอ้าวจ้าอีกแล้วน้องเกลจะจับให้ไหม
จ้าสิลูก จับมาลูก
จับอ
โอู้
ถูกไหมอืมบาทนี่
โอ้ บัดเนี่ย
เอาพี่น้องเพิ่นบ่ได้จับมาให้ตั้งแต่เก้าเดือนตอนนี้เพิ่นขวบห้าเดือนเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสิหัดเว้า
ห้าเดือนแล้วสิเขา
เออพอห้าเดือนแล้วเนาะ
นั่งลงบัดนี้นั่งลง
เอา เอาบ่แน่เด้อพี่น้อง
นั่งลงลูกนั่งลง
โดนๆออกเทื่อนึงนี่
อ่ะนั่งลงบัดนี้เบิ่งเบิ่งน่ะบีมสิเอาให้จับ
น้องเคยบอกถูกเนาะแต่ว่าก็บ่บ่ค่อยมีช่องใดไปถ่ายทำมื้อนี้จะให้น้องจับให้น้องเกลอายุหนึ่งปีห้าเดือนกำลังหัดเว้าเนาะถ้าสิให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นก็สิเขียนบ่เป็นดอกเอาให้น้องจับ
บีมเห็นมันจับ จ้า
เอาจับแล้ว
เอาจับมาเลยลูก
เอาเอาตัวถือเด้อ
เอาเลยเลือกเอาเลย
เอาเตรียมเตรียมกระดาษกับนั่นมาจดนี่อ่ะน้องเกลเลือกตัวไหนนี่นี่นี่ให้จับปิงปอง
อืม อีหล่าจับเอาเอาไข่หน่วยที่มันถือเด้อ
อ่า ปิงปองนี่มีอยู่เลขหนึ่งสองตัวอ่าศูนย์ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้
ศูนย์ถึงเก้าอย่างละสองตัวนะครับอย่างละสองตัวจะให้น้องจับให้อ่ะเพิ่นเพิ่นจับมาแล้วลูกลูกแรกเนาะ
ถือไว้ อืม
เลขหยังให้เบิ่งแหน่
เลขหยังเบิ่งเบิ่งเลขหยัง
ใส่ยืนใส่กล่องแล้ว
อ่ะเลขอะไรอ่ะ
เลขหยัง โอ้เลขหยังนี่
มาแล้วเลขห้าเด้อพี่น้องเลขห้า
เลขอะไร เลข อ่า
อ่ะเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นจะจับบ่ได้หลายลูกเนาะเพิ่นจะจับได้แค่ละลูกอันนี้จะเอาสามตัวบนก่อน
เอาจับอีก
อ่ะพี่น้องสามตัวบนก่อนอ้าวลูกที่สอง
เลขอะไรให้นะบิมด
อู่ามามาให้ตาแก่นดูศูนย์มาถึงทางเราบาทนี่เขียนไว้ก่อนศูนย์เขียนไว้ก่อน
ให้ตาแก่นดูสิ อ้าว
อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะเอาใส่ขึ้นไปเบิดเนาะอ่ะ
อ้าวมันจับ
เอาอีกอันนึง
ตัวที่สาม
อีกเด้อ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งไหน
สามตัวบนเด้อพี่น้องอันนี้อ่ะ
เบิ้งบัดนี้เลขหยังบัดนี้
น้องจับได้ตัวไหนเนาะนี่
เลขหยังนี่
เก้าห้าศูนย์เก้าเขียนไปเลยนี่เห็นไหมห้าศูนย์เก้าเขียนไปแล้วอ่ะ
อืม
น้องเกลวางไว้ก่อนห้าศูนย์เก้าหรอเด้อบานี่จับให้ตาสองตัว
เอาสองตัว
อ้อมคือชูมือหานิ้วอ่ะ
สอง
อุ้ยอุ้ยสองอันเลย
เออเอาเอาทีเดียวเลยเอาจบเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องจับอีกเอา
ไอ้ดบีม
เลขอะไร
เอามือขวาไว้หลักหลักหน่วย
เลขอะไร อืม
เอามือซ้ายไว้
อันนี้เลข
เลขหนึ่ง
โอ
หนึ่งกับเลข้เก้า
เลขมาถือใจแท้เนาะเลขเก้า
อันนี้เลขเก้า
แม่นบ่
มันสิออกดูแท้เนาะบานี่บ่เก้ากับหกเด้อพี่น้องเลขหยังลูก
เออ
เลขหยังเลขเจ้า <laughs> เลขหยังลูก
เลขอะไรลูก ถูกไหม อ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเขียนหนึ่งหกหกหนึ่งน้ำเพราะว่าเก้ากับหกนี่มันถ้ากลับหัวลง
เอ้ย
อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มงอแงแล้วอ่ะตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นเนาะ
อยากไปเบิ่งน้ำนาบีม
อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยว
เอานั่นเห็นบ่เบิ่งน้ำนาบีมนั่น
เยี่ยมมาก
เขียน
ออกบ่นั่น
ออกไหมลูก
สุดยอด ออกไหม
ออกไหม
ออกบ่
ออกใช่ไหม
ออกไหม ออกไหม
ออก
เอาเอาเอาออกไหมออกไหม
<laughs>
คือว่าหือ
ออกบ่ถือบ่
ออกบ่
ถูกไหม
ถือบ่นี่เลขนี่
ถูก
ถูก
เออเอาเพิ่นเพิ่
เออเย่หน่อยเย่
เย
นหัวแต่
ดูสิ
่อายกเย่
อ่ะเย หน่อยอ่ะ
่
เออเย่แล้ว
อาปรบมือเก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวเขียนวันที่ให้เพิ่นแหน่น้องเกลเขียนชื่อพร้อมว้าสิเขียนเองเลยบ่นี่เอาบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเอ่อเพิ่นก็เคยบอกถูกแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ก็เพิ่นบ่ค่อยได้สนใจเรื่องเลขเนาะอ่ะสิเขียนเองแล้วบาดนี้เขียนเองแล้วเอาเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อยมามามาเดี๋ยวตาเขียนให้
เออ
น้องเกล
เบอร์มันคือเก่งแข็ง
เขียนได้ปะ น้องเกลโอ้เก่งมากเลยวันนี้เอาเอาน้องเกลถือไว้อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเกลถือไว้นี่อ่าถือตรงนี้ลูกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถือถือออกมา
ถือถือบีมให้
ถือออกมาให้ตาถ่ายชัดๆ
ถือเบิ้งถือเบิ้ง
เอฟ ซี จะได้ดูนี่น้องเกลให้โชคเด้อไผบ่เชื่อก็ผ่านเด้อผู้ใดมักก็ค่อยจัด
ถืออย่างนี้ เออเอาเอา
บ่มักก็ผ่านผ่านเด้อห้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหกหกหนึ่งเอาสิถือได้บ่เนาะบาทนี่
สิเขียน
เอาเอาเพิ่นสิเขียน
เขียนจะฝ่าถือก่อน
อ่ะตามภาษาเด็กน้อยเนาะเอาพี่น้องตัวเลขสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นก็ตามภาษาเพิ่นเด็กน้อยเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยบอกถูกถ้าจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับถ้าบ่บ่ถูกก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่แน่เดี๋ยวต่อไปถ้าน้องเกลบอกถึงงวดนี้นี่งวดหน้าแอดก็จะให้น้องเกลจับปิงปองให้คือเก่านะครับเพิ่นก็จับให้เบิ่งไทยให้เบิ่งชัดๆเนาะอ้าวถือไปหาแม่เพิ่นแล้วเอาแม่แม่เพิ่นว่า
อืม
<laughs>
ออกตัวไหน
ออกตัวไหนลูกเอาชี้ชี้ชี้หน่อยออกตัวไหนเอาชี้หน่อย
ออกตัวไหน อ่ะเลขออกตัวไหนสี่เบิ้งสี่เบิ้ง
ชี้หน่อยออกตัวไหน
สี่ตัวไหน
ฮะ
<laughs> สี่ตัวไหนตัวไหน
บ่ชี้
ตัวไหน
เอาวางวางไว้วางไว้ให้เพิ่นชี้เบิ่งเอาให้เพิ่นชี้เออหกหนึ่งจังหกหนึ่ง
วาง <laughs>
หกหนึ่งถูกไหม
เลขใดนี่ เลขใดนี่ยายไหนนี่สี่เบิ้งเขียนเบิ้ง
อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะชี้
เขียนเบิ้ง
ว่าชี้เพิ่นก็ว่านำหกหนึ่งคือเก่าเพิ่นก็ชี้อยู่ใกล้ๆเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> จักสิอันใดเอาพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาเพราะว่าตัวเลขบ่หลายตัวเนาะห้าศูนย์เก้าน้องเกลนะครับอายุหนึ่งขวบห้าเดือนเพิ่นจับให้สามตัวห้าศูนย์เก้าแล้วก็สองตัวเพิ่นจับได้เก้าหนึ่งถ้าบ่เก้าหนึ่งก็เป็นหกหนึ่งเด้อพี่น้องเอาเอาลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ
ว่าหัน
อ้าวให้เพิ่นกำลังหัดเว้าพาเว้าหยังเพิ่นก็เว้าอ่าน้องเกลเพิ่นเคยให้ถูกเนาะแอดก็เลยบอกว่าอยากให้น้องลองจับเบิ่งหาได้โชคเนาะเอาเอาแล้วอ้าวสวัสดี เอฟ ซี ก่อนก่อนจะล่ำลากันไปสวัสสวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
เอฟ ซี จ้า
สวัสดีค่ะ
เอาสวยๆลูกเอาไหม
อ๋อเอามีวางไว้ก่อน
สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ่ะ
จ้าก่อนจ้า
อ่ะวางไว้
จ้า
มองกล้องมองกล้อง <laughs> มีแต่กลมสวัสดีอ่ะเด็กน้อยขวบห้าเดือนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ซ้ำนี่แหละเอาโอเคเนาะพี่น้องมักชอบก็จังค่อยเอาไปจัดเนาะพุ่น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 เพิ่นก็สวัสดีอีกแล้วอ่ะมักชอบก็จังเอาเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็มันผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องก็นำเสนอให้
อยู่เลยสวัสดี
เอา
ออกออกออกเพิ่นว่าออกออกออกหกหนึ่งเด้อพี่น้องตัวเน้นเพิ่นเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ